3 2 1
สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับแล้วก็วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะก็ได้มา รับรถกับทางโตโต้คาร์นะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมสวัสดีครับพี่เสรี
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เสรีมาออกรถอะไรครับพี่
วีโว
โตโยต้ารีโวนะครับพี่เป็นไงบ้างวันแรกที่มาดูแล้วก็วันนี้ที่มารับเลย
ก็ถามว่าเอาด้านไหนอะ
เอาความรู้สึกของพี่เลยโดยตรงเลยครับผม
อ๋อความรู้สึกก็คือบริการ บริการดีนะโอเค
ครับ
บริการดีไว
ครับพี่สมจิต
ช่วยช่วยทุกทุกทุกอย่างอ่ะ
ครับพี่เสรี
อ่า
ครับผม
แล้วถามว่าในด้านรถและตัวรถคือรถสภาพดี
ครับ
สภาพดีทุกอย่างไม่มีก็ ไม่มีที่ติอะนะ
ครับผมแล้วผมมีรับประกันหลังการขายพี่เสรีด้วยวันตีหลังการขาย2 ปีนะครับพี่เสรี
อ่าอ่าใช่ ใช่
นะครับไม่ต้องแบบขับไปสบายใจได้เลยนะครับพี่เสรี
อืม
นะครับผมพี่เสรีรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อออนไลน์ไหนครับพี่
ทีแรกก็ถามว่าเคยเคย เคยได้ยินเคยดูแต่ว่าตอนที่มาดูรถจริงๆอ่ะคือ
ครับพี่เสรี ครับผม
เอาจริงๆคือไม่ได้ตั้งเจาะจง
ใช่ครับ
พอดีขับมาผ่านก็เลยแวะ
อ๋อขับรถผ่านมาเลยแวะนะครับผม
ก็เลยแวะ อ่า อ่า
แล้วได้ดูสภาพรถอะไรโอเคหมดนะพี่เนาะเรื่องการจัดไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจ
ใช่ใช่ รวดเร็วทันใจดี
นะครับพี่เสรี
บริการกลางมา มืดค่ำอะไรก็ยังรออะไรเงี้ย
ครับพี่เสรีนะฮะวันนั้นเราอยู่วันดึกเลย2 ทุ่มกว่าเลยนะพี่เสรีนะครับผมพี่เสรีครับ
อ่า อ่าใช่
ผมอยากได้พี่เสรีมาเป็นฐานลูกค้าเก่าอีกครับพี่อยากได้กลับมาซื้อกันที่2กันที่3ครับพี่เสรีตรงนี้อยากได้คำแนะนำจากพี่เสรีเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยผมมาได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขให้พัฒนาให้มันดีขึ้นยิ่งกว่านี้ครับพี่นะครับผม
อืมถามว่าจะต้องพัฒนาอะไรอีกไหมมันถ้าดูแล้วมันก็ไม่น่าต้องมีพัฒนาอะไรเนาะเพราะว่าหนึ่งในด้านการบริการหรือใดกันด้านการช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ยเขาก็โอเคดีอยู่แล้ว
ครับผม ครับพี่เสรี ครับพี่เสรี
อืมไม่น่าจะต้องพัฒนาอะไร
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เสรีคำแนะนำครับผม
ครับ
และฐานะผมเป็น ตัวแทนของโตโต้คาร์นะครับผม
อืม
ทางโตโต้คาร์จะมีการประเมินด้วยนะครับพี่ว่า จะเข้าสโลแกนที่เขาวางไว้หรือเปล่าก็คือโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ
อืม
จะผ่านในสายตาพี่เสรีหรือเปล่านะครับผมถ้าผ่านในสายตาพี่เสรี ยกนิ้วโป้งให้หน่อยแต่ถ้ายังไม่ผ่านยังไงแก้ไขปรับปรุงอยู่ไม่ต้องยกนั่งนิ่งเฉยๆนะครับผม ผมจะนับ1 2 3แล้วพี่เสรีค่อยยกนะครับ
อ่า
โอเคเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่เสรีจะยกนิ้วโป้งให้เราหรือเปล่านะครับผม1 2 3ครับ ขอบคุณมากครับพี่เสรีในฐานะผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะครับผมก็ วันนี้ขอ